พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อความเป็นสิริมงคลและใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงาน
วันนี้ณศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้แก่ข้าราชการจำนวนสองคน ได้แก่นายรณภพ เวียงสิมมา ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี และนายอธิสรรอินตรา หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นสมุดปกหนังสีเหลือง อันเป็นสีประจำวันทรงพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีตราพระปรมาภิไธยวปร ระบุข้อความปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานสำหรับความสุขปีใหม่ มีเนื้อหา ยี่สิบเอ็ด หัวข้ออาทิ พระปฐมบรมราชโองการ ปีและศักราชทางจันทรคตินิยมแห่งไทย และวันสำคัญทางศาสนา